รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะและนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาครร่วมให้โอวาทนักกีฬาของจังหวัดสมุทรสาครในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค1ณจังหวัดนครนายกนครนายกเกมค่ะ
เป็นการให้เกียรติ นะครับเป็นการให้
เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 8 ธันวาคมนะคะที่อาคารวิทยาบริการมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาครนะคะได้จัดพิธีรับฟังโอวาทนักกีฬาตัวแทนจังหวัดสมุทรสาครในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค1ณจังหวัดนครนายกนครนายกเกมโดยมีนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานพร้อมด้วยนายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคลนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาครและคณะกรรมการสมาคมกีฬานักกีฬาผู้ฝึกสอนเข้าร่วมโดยการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 นะคะรอบคัดเลือกตัวแทนภาค 1 นครนายกเกมณจังหวัดนครนายกซึ่งมีกำหนดแข่งขันระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 ธันวาคม 2566 นักกีฬาจังหวัดสมุทรสาครค่ะก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกระดับภาค 1 นะคะเพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับชาติจำนวน 27 ชนิดกีฬานักกีฬา 324 คนผู้ฝึกสอน 83 คนรวม 407 คนโดยทางด้านนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวให้โอวาทกับนักกีฬาทุกคนว่าให้มีความมานะในการฝึกซ้อมมีความเพียรพยายามอย่าย่อท้อเพราะความมุ่งมั่นจะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งใจและสิ่งสำคัญคือต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะและให้อภัยเพราะนี่คือหัวใจของการแข่งขันและทางจังหวัดสมุทรสาครนั้นยินดีที่จะส่งเสริมสนับสนุนด้านกีฬาของจังหวัดสมุทรสาครให้ทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆโดยมีหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติคือสำนักงานกกท.จังหวัดสมุทรสาครและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาครโดยที่ผ่านมานะคะก็ได้สร้างชื่อเสียงอันดับการแข่งขันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องความสำเร็จเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมผู้ฝึกซ้อนและที่สำคัญคือตัวนักกีฬาเองที่ได้ฝึกซ้อมเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะในการแข่งขันและขอให้ร่วมมือกันพัฒนาการกีฬาของจังหวัดสมุทรสาครให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้นักกีฬาผู้ฝึกซ้อนและผู้ที่เดินทางเข้าร่วมการแข่งขันทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและกลับมาพร้อมชัยชนะด้วยความภาคภูมิใจของเราชาวสมุทรสาครด้านนายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคลนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาครได้ย้ำให้นักกีฬาทุกคนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทของผู้แข่งขันในสนามหรือเป็นผู้เชียร์ขอให้รักษาวินัยมีน้ำใจนักกีฬาเอื้ออาทรมีไมตรีจิตต่อเพื่อนนักกีฬา กรรมการผู้ตัดสิน รวมถึงสถานที่ที่ไปเยือน พร้อมเข้าร่วมการแข่งขันด้วยจิตวิญญาณของนักกีฬาที่แท้จริง รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อนำชัยชนะ ชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่ตนเองและจังหวัดสมุทรสาคร ที่สำคัญนะคะคือต้องเคารพกติกาทุกอย่าง และจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารต้องห้ามทุกชนิด ที่สำคัญสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมสนับสนุนให้กำลังใจอย่างเต็มที่ และหากใครได้รับรางวัลกลับมา ก็ยังมีน้ำใจตอบแทนให้ด้วย เพื่อเป็นแรงอัดฉีดให้ทุกคนได้แข่งขันกันอย่างเต็มความสามารถค่ะ
อภัย ให้เรายอมรับเพื่อเราจะได้มีข้อหนึ่งข้อสองก็คือมีความมุมานะ มีความเพียร ชัยชนะโดยที่ไม่ดูแลดูแคลนของเพื่อนเพื่อนนักกีฬาที่สู้ที่พ่าย